ดราม่ารักพังกลางสงกรานต์ ณิชาโพสต์เงียบแต่คอมเมนต์เดือด ชาวเน็ตบอกอย่ากลับไปหาเขาอีกเลย โตโน่โดนถล่มยับ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมา ข่าวที่ร้อนแรงที่สุดไม่ใช่แค่เรื่องการเดินทางหรือการเล่นน้ำ แต่เป็นข่าวของดาราดังที่ทำให้โลกโซเชียลแทบลุกเป็นไฟ เมื่อณิชา ณัฏฐณิชานางเอกสาวชื่อดัง ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมของตัวเอง ด้วยการโพสต์คลิปวิดีโอสั้นที่รวมภาพช่วงเวลาและสไตล์ส่วนตัว โดยไม่มีการใส่แคปชั่นใดๆทั้งสิ้น ซึ่งแม้จะเป็นโพสต์เงียบๆไม่ได้พูดอะไรเลย แต่กลับกลายเป็นโพสต์ที่ได้รับความสนใจอย่างล้นหลามจากชาวเน็ต มีคอมเมนต์เข้าไปให้กำลังใจมากมาย พร้อมกับเสียงสะท้อนในทิศทางเดียวกันว่า อย่ากลับไปหาเขาอีกเลย เบื้องหลังความเงียบของณิชา เป็นเหมือนเสียงในใจที่ดังที่สุดของเธอ เพราะเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้น เริ่มต้นจากข่าวลือที่กระทบต่อความสัมพันธ์ของเธอกับโตโน่ภาคิน นักร้องและนักแสดงชายที่เคยเป็นคู่รักที่ใครหลายคนเชียร์ และมองว่าเหมาะสมกันที่สุดในวงการดราม่าครั้งนี้เริ่มขึ้นเมื่อมีคลิปเสียงของชายคนหนึ่ง ที่ออกมาเปิดเผยว่าตนเองจับได้ว่าแฟนสาวของตนกำลังมีความสัมพันธ์กับโตโน่ ในช่วงเวลาที่โตโน่ยังคบกับณิชาอยู่ ขณะเดียวกัน ผู้หญิงที่ถูกกล่าวถึงก็ไม่ได้ปฏิเสธเรื่องราวแต่อย่างใด แต่ยอมรับในคลิปเสียงว่า เรื่องทุกอย่างเริ่มต้นจากการทำงานร่วมกัน แล้วความสัมพันธ์ก็เริ่มพัฒนาเกินเลย จากแค่เพื่อนร่วมงานในเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์ จากนั้นในบทสนทนาที่ถูกเปิดเผยออกมานั้น ผู้หญิงเล่าว่า นักร้องชายเป็นฝ่ายเริ่มแสดงความชอบก่อน และเธอยอมรับว่ารู้ดีว่าเขามีแฟนแล้ว แต่เหตุผลที่ยังยอมให้ความสัมพันธ์ดำเนินต่อไป ก็เพราะกลัวจะไม่มีงานทำ และเขาเข้ามาดูแลในจุดที่ขาดหายไป เธอบอกตรงๆว่า ความใส่ใจและความอ่อนโยนของอีกฝ่ายทำให้เธอรู้สึกอบอุ่น และสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เธอโหยหามานาน เป็นคำอธิบายที่ฟังดูซับซ้อนแต่ก็เต็มไปด้วยความขัดแย้งทางศีลธรรม จนทำให้ผู้ฟังรู้สึกปวดใจแทนคนที่ถูกกระทำ ฝ่ายชายซึ่งเป็นแฟนของผู้หญิงคนดังกล่าว จึงได้ตั้งคำถามมากมายรวมถึงคำถามว่า ถ้าคิดจะมีคนใหม่แล้วทำไมไม่บอกเลิกกันก่อน เขาพูดด้วยน้ำเสียงเจ็บปวด พร้อมทั้งตั้งข้อสังเกตว่า หรือผู้หญิงตั้งใจจะรอให้ได้รถคันใหม่ก่อนจึงจะเลิกกัน เพราะรถที่ใช้อยู่เป็นรถที่เขาซื้อให้ แต่ผู้หญิงปฏิเสธว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับรถ เธอยืนยันว่าสามารถออกรถเองได้หากต้องการ แต่ไม่ได้พูดถึงการเลิกในตอนนี้ เพราะยังไม่ได้คิดอะไรชัดเจน ยังรู้สึกห่วงความรู้สึกของแฟนหนุ่ม และต้องการเวลาในการเคลียร์ใจกันให้ดีเสียก่อน ในขณะที่ข่าวคลิปเสียงกำลังเป็นกระแส โตโน่ภาคินก็ไม่ได้ออกมาแถลงข่าวด้วยตัวเอง แต่ให้ผู้จัดการส่วนตัวเป็นผู้ให้ข้อมูลกับสื่อ โดยยอมรับว่ามีการพูดคุยกับหญิงสาวคนนั้นจริงในช่วงเวลาที่ห่างจากณิชา แต่พอรู้ว่าฝ่ายหญิงมีแฟนแล้ว โตโน่ก็หยุดความสัมพันธ์ทันที ซึ่งคำชี้แจงนี้แม้จะดูเหมือนพยายามแก้สถานการณ์ แต่ก็ไม่สามารถลดแรงกระแทกจากสังคมได้ เพราะในขณะที่ณิชาเลือกที่จะเงียบ โตโน่กลับพูดถึงเรื่องนี้บ่อยครั้งบนเวทีคอนเสิร์ตทั่วประเทศ ระหว่างการเดินสายแสดงดนตรีในช่วงสงกรานต์ โตโน่ได้พูดถึงณิชาหลายครั้ง เช่นขอโทษที่ทำให้ผิดหวัง หรือส่งเสียงดังๆให้ณิชาหน่อยได้ไหม พร้อมพูดถึงเรื่องในอดีตที่มีผู้หญิงสวยๆ มารำให้กำลังใจ จนเกิดแรงบันดาลใจในการเปลี่ยนแปลงชีวิต บางครั้งยังบอกว่าจะรีบกลับไปง้อณิชาในเร็วๆนี้ คำพูดเหล่านี้แม้จะดูเหมือนคนที่รู้สึกผิด แต่ในสายตาชาวเน็ต กลับกลายเป็นการเรียกกระแสมากกว่าการขอโทษจริงใจ หลายคนมองว่าโตโน่ควรไปพูดคุย หรือขอโทษกันอย่างส่วนตัวมากกว่าการประกาศออกสื่อซ้ำๆ จนเหมือนเอาชื่อของณิชามาใช้ดึงดูดความสนใจ เพื่อนสนิทของณิชาอย่างมุก วรนิษฐ์นางเอกสาวจากอีกค่ายหนึ่ง ก็ออกมาโพสต์แสดงความเห็นอย่างตรงไปตรงมา โดยระบุว่า ไม่ต้องพูดถึงกันเลยจะดีกว่าไหมคะ ซึ่งเป็นประโยคที่ได้รับเสียงสนับสนุนอย่างล้นหลามจากแฟนๆ ที่รู้สึกว่าโตโน่ควรให้เกียรติณิชามากกว่านี้ และหยุดพูดถึงเธอเพื่อปกป้องความรู้สึกของคนที่เจ็บอยู่ ล่าสุดมีรายงานว่าได้ติดต่อไปยังผู้จัดการส่วนตัวของณิชา ซึ่งได้เปิดเผยเพียงสั้นๆว่า ตอนนี้ณิชายังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์หรือพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ และหวังว่าเรื่องราวจะคลี่คลายไปในทางที่ดีที่สุด เมื่อพิจารณาเรื่องราวทั้งหมดจะเห็นว่า ความสัมพันธ์ที่ถูกเปิดเผยออกมาในลักษณะนี้ ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องรักๆใคร่ๆเท่านั้น แต่สะท้อนถึงความเปราะบางของความไว้วางใจในความรัก รวมถึงบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับการสื่อสารและความรับผิดชอบต่อคนที่เรารัก การเงียบของณิชาอาจไม่ได้เป็นแค่การปิดปาก แต่เป็นการพูดผ่านการกระทำว่า เธอรับรู้ทุกอย่างและไม่ต้องพูดอะไรก็รู้ว่าเธอเจ็บปวดแค่ไหน ดราม่าครั้งนี้ยังไม่จบ และคงจะยังเป็นที่พูดถึงในสังคมไปอีกพักใหญ่ ไม่ใช่เพียงเพราะความโด่งดังของคนที่เกี่ยวข้อง แต่เพราะมันแตะไปถึงเรื่องความถูกผิด ความจริงใจและความเสียสละในความสัมพันธ์ ที่ไม่ว่าใครได้ฟังก็อดไม่ได้ที่จะถามตัวเองว่า ถ้าเราเป็นใครสักคนในเรื่องนี้ เราจะทำอย่างไร